อลังการงานช้างระดับโลก งานแห่ช้างบวชนาคไทยพวนบ้านหาดเสี้ยว ศรีสัชนาลัย สุโขทัย เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ ณ พระอุโบสถวัดหาดเสี้ยว ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ได้มีการจัดโครงการงานประเพณี แห่ช้างบวชนาคอำเภอศรีสัชนาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการบวชนาคสามัคคี สิบสี่ องค์โดยได้มีการทำขวัญนาคแบบไทยพวน บ้านหาดเสี้ยว จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้มีพิธีสงฆ์ในพระอุโบสถวัดหาดเสี้ยว จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกานายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการงานประเพณี แห่ช้างบวชนาค อำเภอศรีสัชนาลัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้นางรุ่งอรุณคำโมง นายกเทศมนตรีตำบลหาดเสี้ยว ได้กล่าวรายงานการจัดงานประเพณีแห่ช้างบวชนาคไทยพวน บ้านหาดเสี้ยว พร้อมกันนี้ นางพัชรอร วงคำแหง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย และนายณัฐพงษ์ สุขวิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด สุโขทัย พร้อมนายสมพงษ์ชมชัย นายอำเภอศรีสัชนาลัย หัวหน้าส่วนราชการท้องที่และท้องถิ่น ได้มาร่วมในพิธีชมขบวนแห่ ส่วนพิธีเปิดได้มีการรำมโนราแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมจากพิพิธภัณฑ์มีชีวิตโนราเต็มวิน วาดบุรพศิลปิน เครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา และบ้านไร่ดวงใจ เครือข่ายวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัย รำโนราปัจจุบันได้รับการประกาศยกย่องชูเกียรติจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลก จากนั้นประธานในพิธีได้มอบงบประมาณสนับสนุนแก่นายกเทศมนตรีตำบลหาดเสี้ยว ผู้จัดงานพร้อมกล่าวเปิดงาน และลั่นฆ้องชัย พร้อมปล่อยขบวนช้าง พร้อมเดินทางไปนั่งชมขบวนแห่ช้าง บวชนาคไทยพวนหาดเสี้ยว ณ ประลัมพิธี ณ บริเวณหน้าคลินิก พรการพยาบาล อันหนึ่งขบวนแห่งช้างได้สืบทอดประเพณีของชาวไทยพวนมาเป็นปีที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มีนาค ร่วมงานบวชที่นี่ สิบสี่ องค์ มีช้างร่วมขบวน สิบสี่ เชือก ส่วนการตกแต่งช้างได้วาดเขียนสีให้ช้างสวยงามตามช้างโบราณ ส่วนนาคผู้บวช จะตกแต่งกายด้วยผ้าสีสันสดใสสวมใส่เครื่องประดับและแต่งหน้าทาปากอย่างงดงาม พร้อมสวมแว่นดำ อันหมายถึงผู้ที่ยังมืดบอดด้วยปัญญา ยังไม่ได้ศึกษาพระธรรม ที่ศีรษะสวมเถิด อันเป็นเครื่องทรงของพระอินทร์และเป็นสัญลักษณ์ของหงอนพญานาค หูทั้งสองข้างแขวนด้วยกระจกชิ้นเล็ก เพื่อไว้สำรวจตัวเอง ประนมมือถือสักกัจจัง อันเป็นเครื่องบูชา โดยมีขบวนแตรวงและกลองยาวบรรเลงให้กับผู้ร่วมขบวนได้ฟ้อนรำฉลองกันอย่างสนุกสนานร่วมนับหลายพันคน ส่วนไฮไลท์ของงานจะอยู่ที่จะมีการนำช้างเดินลงน้ำพร้อมนาค เป็นภาพที่สวยงามมีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เดินทางมาท่องเที่ยวและชม รวมทั้งการถ่ายภาพรูปที่ระลึกอีกด้วย งานประเพณีแห่ช้างบวชนาคชาวไทยพวนบ้านหาดเสี้ยวถือว่าเป็นงานประเพณีที่โด่งดังระดับโลก ทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว การค้าขายในอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเป็นอย่างดี กิตติ พรดวงจันทร์ ภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณรายงาน